ผ่านไปครับ เพราะว่าเราดูกันมาแล้วเมื่อคืนนี้ใช่ไหม พงทั้งหมดเนี่ยครับ พฤติกรรมทั้งหมดนี่ผ่านไปเรื่อยๆครับภาพลันไปเรื่อยเดี๋ยวหยุดภาพไหนผมบอกนะเห็นไหมครับภาพนี้หยุดไว้ก่อนในภาพที่กราบนี่ผมชอบมากเลย นี่ถ้าเป็นการสู้คดีเนี่ยไอ้นี่แพ้ตั้งแต่ในมุ้งแล้วครับ ถ้าไม่ยอมรับว่าวัดเป็นของแผ่นดินของกัมพูชาแล้วเนี่ยนายเจริญคันธวงศ์ นายเจริญคันธวงศ์นายเจริญคันธวงศ์ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างบันทึกความตกลง JBC 3 ฉบับ เป็นประธาน กรรมาธิการของรัฐสภาไทย ขึ้นไปกราบเท้าไอ้พระเฮงซวยพระเขมรเนี่ย กราบได้ยังไง กราบได้ยังไง ก็ในเมื่อมันเป็นดินแดนไทยเขมรมันมาอยู่มันไม่มีสิทธิ์อยู่เป็นผมจะเอาตีนถีบหน้าพระองค์นี้ไปแล้วไปไหว้มันได้อย่างไร แล้วดูสิพระองค์เนี้ย หนวดเขากล้ามเป็นมัดมันทหารกัมพูชาห่มผ้าเหลืองแท้ๆยังหน้าโง่แล้วมาเป็นประธานกรรมาธิการได้ยังไงเนี่ย มาถึงวันนี้ทำไมไม่มาเถียงนายประพันธ์ล่ะ ยังไม่แสดงความรับผิดชอบเลยกับความอัปยศของพวกคุณ ดูสิครับ หนวดเขาของพระเขมรน่ะผมยาวดกดำน่ะกล้ามเป็นมัด มันพระที่ไหนเป็นผมถีบกระเด็นไปแล้ว ดูสิ อายเขาไหมสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ดูสิดูนานๆประธานกรรมาธิการของคุณละเนี่ย ซองเงินของรัฐสภารวบรวมเงินจากบรรดาสส และกรรมาธิการที่ไปและก็เป็นงบของกรรมาธิการนี่คือเงินภาษีของพวกเรานะครับ และที่คุณขึ้นไปนี่ก็เอาเงินภาษีงบของกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนไปด้วย แล้วดันทะลึ่งเอาไปมอบไปบริจาคจตุปัจจัยและ สิ่งของให้กับพระโจรเขมรนะ นั่นนะมาม่าบ้างขนมของกิน เห็นไหมห่อไว้ข้างๆนะ นี่มันอัปยศจริงๆครับพี่น้อง เอาละภาพนี้หยุดไว้ก่อนครับ พี่น้องครับ ดูภาพนี้สิ ไอคนที่หัวเราะใส่แว่นตาแงหน้าดูฟ้าอยู่นั่นน่ะคือรองอธิบดีกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศ เดี๋ยวดูภาพอย่าเพิ่งไปฮะภาพแม่ทัพ เนี่ย ไอ้ที่มันน่าอายที่สุดคือแม่ทัพภาคสองนะฮะนั่งอยู่ท้ายรถปิกอัพยังกระเด็กสองแถว เด็กขับรถสองแถว นี่แม่ทัพ แล้วประวัติท่านก็นี่ก็ยืดยาว ว่ามีความสัมพันธ์กับนายฮุนเซนเป็นเพื่อนกันอย่างดีเลย และเป็นคนต่อสายสัมพันธ์ให้ฮุนเซนกับเนวินโอ้โหเรื่องมันยาวครับวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องมีเรื่องเฉพาะบรรดานายทหารชายแดนนายทหารพาณิชย์นายทหารขายชาติพวกนี้ต้องเอามาว่าเป็นวันๆนะ แต่ที่ผมทนมันเห็นไม่ได้ก็คือนั่งท้ายรถปิกอัพทหารเขมรครับพี่น้องครับแม่ทัพสองไม่มีสง่าราศีไม่มีเกียรติเลยขึ้นไปอย่างนี้อย่างกับแป๊ะขายหมูนะ ภาพต่อไปครับ พี่น้องครับเห็นหรือยังครับ นั่งรถปิกอัพเขาไปแล้วก็อยู่ในความกำกับดูแลของตัวเองไม่มีอาวุธติดตัวไปเป็นทหารเป็นแม่ทัพแผ่นดินของตัวเองแท้ๆจะไปต้องไปขออนุญาตเขาและต้องให้เขาพาไปดูเท่านั้นถึงไปได้ นี่มันก็เป็นพฤติกรรมที่คุณไปยอมรับเขาแล้วนะครับ อันนี้ก็สสหน่อมแนมรัชดา ส่วนเมื่อคืนที่ผมพูดถึงดร.ผุษดีตามไทยนั้นผมขอโทษนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้ภาพไม่ชัดเจนดร.ผุษดีไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ไม่ได้เป็นกรรมาธิการอยู่ในคณะนี้มีคุณรัชดาคนเดียวขึ้นไปส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั้นน่ะ มีคนบอกว่าเป็นภรรยาของอาจารย์เจริญคันธวงศ์ นี่คือภาพที่เป็นหลักฐานที่จะผูกมัด รัฐบาลไทยรัฐสภาไทยและประเทศไทยว่าแม้กระทั่งสสรัฐสภาไทยกรรมาธิการของคุณยังมายอมรับเลยครับพี่น้องครับ ที่ผมเอาภาพนี้มาอีกครั้งหนึ่งก็เพราะต้องการเรียกร้องให้นายเจริญคันธวงศ์รีบแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากประธานกรรมาธิการคณะนี้เสีย ไม่งั้นพฤติกรรมของคุณ จะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนและถูกกัมพูชาเอาไปอ้าง และ ร่างบันทึกความตกลง JBC จะผ่านสภาไม่ได้นายอภิสิทธิ์ เพราะถ้าคุณเอาร่างบันทึก3ฉบับมาผ่านสภายิ่งจะเป็นการตอกย้ำถึงการยอมรับแผนที่1:200,000และยอมรับเขตอธิปไตยของกัมพูชา นี่คือเหตุผลที่เราเสนอ แล้วคุณมีเหตุผลอะไรดีกว่าผมมั่งคุณเสนอมาสิ ไม่ใช่มาเถียงข้างๆคูๆพี่น้องครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพประวัติศาสตร์ สมัยก่อนปราสาทพระวิหารไม่ได้เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ปี 2505 เมื่อศาลโลกตัดสินนั้น ปราสาทพระวิหารเป็นอย่างไร และรัฐบาลไทยขณะนั้นปฏิบัติอย่างไร ไปล้อมรั้วไว้อย่างไร เดี๋ยวขอภาพนั้นมาให้พี่น้องดูก่อน